สวัสดีครับ วันนี้เป็น video ของตัว เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เราจะมาดูการใช้งาน Wizard ของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ Wizard ตัวนี้มันเป็นตัวที่จะทำให้เราเขียนตัว Ea ได้โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้เรื่อง programming อะไรเลยนะครับ ถ้าสนใจอ่านรายละเอียดไปลองอ่านในเว็บเขานะ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์นะครับ ทีนี้มันดีหรือเปล่า อันนี้ผมคิดว่าคงต้องลองเองนะ เพราะว่าเท่าที่ผม test ดูเนี่ย เออมันก็อาจจะให้รายละเอียดบางอย่างน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเงื่อนไขการเปิดนะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ใครถนัดไม่ถนัดอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ซีเรียสมากว่าจะเปิดด้วยเงื่อนไขอะไรก็จัดไปเลยครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เราจะเริ่มจากเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป Meta Edit ก่อน แล้ว New ขึ้นมา จะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลให้เราให้เราติ๊กนะครับ เราจะติ๊กที่ตัว generate นะครับ ถ้าเราไปติ๊ก template เนี่ย เราต้องเขียนเอง โอเค เราจะใช้ชื่อว่า test ตัวนี้นะครับ มันจะถามว่าเราจะเปิดในคู่เงินไหน current เนี่ย ก็แสดงว่าเราใส่หน้าต่างไหนมันก็เปิดหน้าต่างนั้น ถ้าเราไม่เอาเราก็เปลี่ยนได้นะครับ time frame ด้วยเหมือนกันนะ ต่อมานะครับ เราจะใช้ signal อะไร มันมีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะ ทุกเออลอง เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ใส่เข้าไป modify เอา ยี่สิบหก อ่า modify ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ไอ้ตรง weight นี้วันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันเซตอะไร แต่ปกติเวลาใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ไม่ค่อยได้ set weight โอเคก็อันนี้ trailing stop นะครับ ก็ fix ไป อันนี้ก็คือ money management นะ ก็ trade with fixed trade volume เราก็จะใช้ fix เป็นเปอร์เซ็นต์ risk นะ โอเค เราได้โค้ดมันมากด compile หนึ่งครั้ง ได้ อี เอ มาละ ลองกด test ดูนะ ผมว่ามันทำงานได้ค่อนข้างจะเร็วเหมือนกันนะครับ ผลออกมาจะประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปลองดูได้นะ ผมว่ามัน มันอาจจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรามาลองใช้ดูเราก็อาจจะเห็นว่า เออ มันทำงานยังไงนะ แต่ว่าไม่มี E A test อยากจะลองใช้ indicator ตัวนี้ดู แต่ว่าก็ไม่รู้จะใช้ยังไง อยากลอง test บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เขียนก็ไม่เป็น จะจ้างคนอื่นเขียนก็ดูจะแพงอยู่ แล้วก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ยังสับสนในตัวเองอยู่ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะ ผมก็ได้ E A ที่ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี มาหนึ่งตัวนะครับ โดยทางผู้ผลิตเขาก็หาเงื่อนไขเข้าให้คุณเลยแหละ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่ามันเข้าไงออกไง ก็มาดูผลลัพธ์กันว่าชอบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็เอาไปใช้จริงได้ แต่ว่าแนะนำว่า test demo ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเอาไปใช้จริงแล้วเดี๋ยวเราก็ไม่รู้เงื่อนไขมันเหมือนกัน ไอ้ครั้นว่าจะมานั่งไล่โค้ดนี่ผมก็ไปลองแอบแอบส่องโค้ดดูมันเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ถ้าผมกด compile ปุ๊บเนี่ย มันจะบอกว่ามันใช้ทั้งหมดเนี่ย อื้อเลยเนี่ย คือไฟล์ที่มัน include เข้ามานะ ซึ่งแต่ละอันมันทำงานไงบ้าง มันก็ต้องเข้าไปดูใน step ของไฟล์แต่ละตัว ซึ่งมันเยอะนะครับ คงไม่สามารถไล่ให้หมดได้นะ พอเข้าเข้าไปกดกูก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอเคครับ ก็ให้คุณลองนะครับ ไปเล่นดูแล้วกัน เพราะว่าผมว่า เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ย มันค่อนข้างเขียนยากนะ ถ้าสมมุติไม่มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมแบบคลาสเลยนี่จะงงมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ย ถ้าเขียน E A ที่ทำงานเหมือนกันกับ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยยังไง ผมว่าก็ต้องใช้เวลานานกว่า เพราะว่าตัว เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ย มันแค่จะเปิด ออเดอร์ ออเดอร์หนึ่งเนี่ยครับ มันก็ค่อนข้าง detail เยอะแล้ว มันจะไม่เหมือนกับ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ซึ่งถ้าใครลองไปดูโค้ดก็จะเห็นว่าโค้ดมันค่อนข้างจะรายละเอียดเยอะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เยอะด้วยเหมือนกันตามรายละเอียดที่เยอะของมัน โอเคครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับวิธีนะครับ การทดสอบตามผมนะ ใครอยากอ่านละเอียดนะครับ เข้าไปอ่านในเว็บนี้นะ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ โอเคครับ